สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงินนะคะเราจะแสดงวิธีหาคำตอบกันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบสามแบบฝึกหัด สิบสองจุดเก้าจุดหนึ่ง โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงิน แสดงวิธีหาคำตอบ ข้อหนึ่งใบบัวซื้อสมุด สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาทซื้อปากกา สิบแปดจุดเจ็ดห้า บาทใบบัวซื้อสมุดและปากกาเท่าไร ส่วนที่โจทย์ถามก็คือใบบัวซื้อสมุดและปากกาเท่าไร โจทย์บอกใบบัวซื้อสมุด สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาทซื้อปากกา สิบแปดจุดเจ็ดห้า บาท ถ้าซื้อสมุดอย่างเดียว สามสิบห้าจุดเจ็ดห้า บาทถ้าซื้อปากกา ต้องจ่ายอีก สิบแปดจุดเจ็ดห้า บาทถามว่าต้อง จ่ายเงินเท่าไหร่ จ่ายมากขึ้นใช่ไหมคะก็ต้องทำวิธีบวกวิธีทำบรรทัดแรกเราเขียนหน่วยเป็น บาทสตางค์ ต่อไป ใบบัวซื้อสมุดดูจากโจทย์ค่ะใบบัวใบบัวซื้อสมุดกี่บาทคะ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์บรรทัดต่อไปค่ะเขียนตามที่โจทย์บอกนะคะก็คือ ซื้อปากกา เท่าไหร่คะในโจทย์ซื้อปากกา สิบแปดจุดเจ็ดห้า บาท สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ใส่เครื่องหมายบวกขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ บรรทัดต่อไปเขียนตามที่โจทย์ถามเลยก็จะได้ว่า ใบบัวซื้อสมุดและปากกา ทำการบวกเลขนะคะห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ ศูนย์ทดหนึ่งนะคะเจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดไว้ในใจเจ็ดกลางมานับรวมกันเจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ทดอีกหนึ่งเป็น สิบห้านะคะต่อไป ห้าบวกด้วยแปด แปดไว้ในใจห้ากลางมานับรวมกันแปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใส่ สามทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่ทดอีกหนึ่งเป็น ห้านะคะบรรทัดต่อไปหรือนะคะในหน่วยสตางค์มีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบสตางค์ให้เขาไปหนึ่งร้อยก็จะเหลือ ห้าสิบนะคะให้เขาไปหนึ่งร้อยสตางค์เท่ากับหนึ่งบาทเดิมมีห้าสิบสามบาทเขาให้มาอีกหนึ่งบาทห้าสิบสามบวกหนึ่งเป็น ห้าสิบสี่บาทนะคะก็จะได้ห้าสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ ข้อหนึ่งตอบใบบัวซื้อสมุดและปากกา ห้าสิบสี่บาท ห้าสิบสตางค์ ไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อสองต่อนะคะ แม่มีเงิน สองพันแปดร้อยห้าสิบจุดห้าศูนย์ บาท ซื้อพัดลม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า บาท แม่เหลือเงินเท่าไร เหลือนะคะ มีอยู่ ใช้ไปจะเหลือเท่าไร ต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีลบนะคะ ส่วนที่โจทย์ถามก็คือ แม่เหลือเงินเท่าไร ส่วนที่โจทย์บอกแม่มีเงิน สองพันแปดร้อยห้าสิบจุดห้าศูนย์ บาท ซื้อพัดลม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า บาท วิธีทำบรรทัดแรกเขียนหน่วยก่อนค่ะ เป็น บาท สตางค์ บรรทัดต่อไปนะคะ แม่มีเงิน เท่าไหร่คะ ในโจทย์แม่มีเงินเท่าไหร่คะ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ บรรทัดต่อไปเขียนได้ว่า ซื้อพัดลม เท่าไหร่คะในโจทย์ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ใส่เครื่องหมายลบ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นค่ะ ทำการลบเลขในหน่วยสตางค์มีอยู่ ห้าสิบ ลบ เจ็ดสิบห้า ไม่ได้นะคะ ไปขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น นะคะ อ่ะ เขียนบรรทัดต่อไปนะคะ ตามที่โจทย์ถามก่อนว่าแม่เหลือเงิน แล้วก็ไปขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ให้เขาขอยืมไปหนึ่งเหลือ สองพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ทำการลบเลขนะคะ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็นสิบค่ะ ห้าแล้วนับให้ถึงสิบ ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้า ต่อไปสิบห้า ให้เขาขอยืมไปหนึ่งเหลือสิบสี่ เจ็ดแล้วนับให้ถึงสิบสี่ค่ะ เจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเจ็ดนะคะ ต่อไป เก้าลบห้า ห้าแล้วนับให้ถึงเก้า ห้าแล้วหก เจ็ด แปด เก้า เหลือ เหลือสี่นะคะ ต่อไป สี่ ลบสี่ เหลือ ศูนย์ ต่อไป แปดลบเก้าไม่ได้ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็นสิบแปดนะคะ เก้าแล้วนับให้ถึงสิบแปดค่ะ เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ได้เท่าไหร่คะ ได้เก้านะคะ สองให้เขาขอยืมไปหนึ่งเหลือหนึ่งค่ะ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ทางด้านหน้าไม่ต้องใส่นะคะ ก็จะได้ว่าแม่เหลือเงินเก้าร้อยสี่บาท เจ็ดสิบห้าสตางค์ข้อสองตอบแม่เหลือเงินเก้าร้อยสี่บาท เจ็ดสิบห้าสตางค์ เป็นยังไงบ้างคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเงิน ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
For another time.